ภาพยนตร์ นะ โดย
เราไปเปลี่ยนใช่ไหม
ในส่วนของภาพยนตร์
พาไป
ภาพยนตร์
โอเคค่ะ เรื่องการเป็นลิเก
อ๋อครับผมก็เป็นการไปโปรโมทหนังเรื่องนี้แหละครับพี่วรรณมาสอนผมก็รู้สึกเป็นครั้งแรกแล้วก็ คือจริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าแพ้มุกแบบอะไรที่มันเดาทางยากอะไรเงี้ยผมผมแบบขำกันขำตายเลยครับ ในบนเวที
ก่อนก่อนที่จะขึ้นเวทีเราได้เตรียมใจไปไหมคะเราจะต้องไปเจออะไรแบบ
ไม่รู้อะไรเลยครับตอนไปก็คือไปไปทีก็คือ เขาบอกว่าเออเนี่ยต้อง อ่าต้องท่องกลอนลิเกด้วยแล้วก็ต้องแสดงกับเขาครับผมก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์มาก
เออ ก่อนที่จะรู้ว่าจะต้องไปแสดงเราต้องมีการรำแอบซ้อมที่บ้านไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้เตรียมตัวขนาดนั้นเพราะเราไม่รู้อะไรเลยครับผมตอนไปโชว์
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เคยดูลิเกมาก่อนหน้านี้ไหม
เคยดูครับเคยดู
ตอนตอนเด็กๆไหมคะหรือว่า
ตอนเด็กๆด้วยครับเพราะแบบเมื่อก่อนย่าก็เปิดให้ดูด้วย
แล้วแล้วแบบนี้เราจัดระเบียบร่างกายตัวเองไงเพราะปกติเราเล่นแต่บาสไง
คุณยาย
เออ
ก็ ก็ไม่โปรขนาดนั้นครับผมก็ยังเก่งๆอยู่ครับตอนเล่นครับผม
เก่ง ตอนนั้นใครเป็นคนฝึกซ้อมคะตอนที่ขึ้นเวที
โอ้โหไม่เลยครับเขาแค่บอกว่าเออเขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามเฉยคือไม่มีมุกไม่มีไม่มีสคริปต์เตรียมด้วยครับผม
ทำยังไงขึ้นไปเวทียังไงก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ก็คือเขาส่งอะไรมาให้เราก็ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม
คือเขาแต่พวกนั้นคือเขาเก่งมากๆด้วย
อืมเราต้องทำตัวยังไงคะอยู่บนเวทีเราต้องแบบเก๊กๆเก่งไหมคะ
อ๋อผมขำอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ แฟนว่าไงอ่ะ feedback หลังจากพระเอกสุดหล่อนี่ชุดดำ
อ๋อแฟนๆก็บอกว่าอะไรใหม่ๆครับผม
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆก็ว้าวด้วยขำด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่า
แต่เขามาแล้ว
ได้คลายเครียดละกันครับผม
ติดใจไหมคะเห็นตัวรอบสองรอบบนเวทีติดใจไหมคะ
หมายถึงอะไร
ติดใจไหมคะกับการเล่นลิเก
อ๋อติดใจไหมผมจริงๆผมเป็นคนแบบชอบเล่นมุกอะไรอย่างนี้แบบว่าคือชอบดูเขาเล่นด้วยครับผมก็ชอบนะสนุกมาก
ทุกคนก็ว้าวเหมือนกันนะคะก็เรื่องมาลัย
ๆอ๋อ
อะไรน้ำใจน้องน้องแปง
โอ้ยสวัสดีครับ
ไปเยอะเต็ม
ครับผมก็มาลัย คือได้เยอะมากครับผมจนแบบว่าลุกเกือบไม่ขึ้นต้องให้คนมาช่วยดึงไว้
ไม่ขึ้นเลยทีเดียว
ใช่ครับคือไม่ได้หนักแบงค์นะหนักเหรียญเหรียญสิบ
มีเหรียญด้วย
มีเหรียญด้วยครับ
ข้างทางก็เป็นหลักแสนเลย
อ่าก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่ายังไม่ได้แกะเลยครับยังอยู่ที่เดิมเลยครับตอนนั้น
ยังไม่ได้แก่
เดี๋ยวต่อไปต้องกลับไปนั่งนับเลยไหม
ก็ดูก่อนแล้วกันครับคือแล้วแต่ feel
ซึ่งรอบหน้าน้องมีนก็จะไปเวทีหมอลำใช่ไหมคะ
ฮะ <laughs> อ๋อถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาสครับผม
มีโอกาสไหมหมอลำ แล้วหนูชอบหมอลำคนไหนอ่ะ
มีมีใครบ้างครับหมอลำ
หมอลำอ่ะ ที่ลำไยอะไรเงี้ย
มีลำไยทำอะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นนักแข่งอุ้ยอะไร
อ๋อ อุ้ยแสดงว่าชอบหมอลำใช่ไหมครับ
เออ ไปร้องเพลงแบบหมอลำไหมคะ
เออลองตอบให้
ไม่
ไม่เคย
เขาดู
อ่ะเพลงพี่แจ๊คขาสักเพลงสักเพลงหนึ่ง
บอกว่าอย่าขอหมอลำร้อยเหรอ
เอ อ
อย่าไปฟังพวกพี่เยอะแต่ไม่เอาจริงๆหนูอยากจะไปแบบว่าอย่างนี้ไหมแบบเปลี่ยน
ไม่จริงๆถ้ามีโอมีโอกาสก็อยากแบบอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยผมก็จริงๆแบบว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองครับผม
แล้วน้องเอวหนูดีไหมคะเอว
ก็ มีปวดหลังตอนเล่นกีฬาบ้างครับผม
แต่ว่าเต้นได้
ก็เต้นเต้นได้นิดหน่อยครับผม
เป็นอะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆครับผม
อย่างมาวันงานกาล่าวันนี้พี่กระทิงได้ ส่งกำลังใจอะไรมาให้พี่วาน
ครับผมเขาก็ส่งดอกไม้มาครับแล้ววันนี้ก็ผมก็ส่งกำลังใจให้เพราะวันนี้เขาแข่งไงผมไม่ได้ไปแข่ง จริงๆต้องแข่งด้วยกันครับวันนี้
อ๋อวันนี้มีแข่งบาสด้วย
วันนี้มีแข่งบาสครับผมหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มไม่อยากแข่งแล้วนะ
มีทุ่ม
ใช่ตอนนี้สกอร์ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้
ไม่ พี่มีเป็นไงบ้างคะหมายถึงว่าการเตรียมตัวการแข่งขันต่าง
ครับผมก็สำหรับผมใช่ไหมครับก็สำหรับผมก็จริงๆก็ ปกติจะไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมก็ไปแข่งเลยอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ได้ซ้อมนะครับก็ถือว่า อ่า ก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นใจในฟอร์มตัวเองมากมากขึ้น
อ้าวแล้วเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ซ้อมแล้วเราไปแข่ง
ใช่ครับแบบนั้นเลย
ได้เหรอหมายถึงว่าเพราะว่ามันเป็นเล่นเป็นทีมไง
ๆเราเซียนนะเหมือนแข่งมาแล้ว
ใช่เล่นเป็นทีมแม้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นได้ไงเหมือนกันแต่ก็เล่นได้
นี่คืออะไร
พรสวรรค์ไหมคะ
อ๋อพรแสวงครับ
เออ
พรแสวงครับ
หลับตาโยนได้เลย
ไม่ได้ ไม่ลง ไม่ลง
เราเห็นกระแสข่าวพี่กระทิงบ้างไหมที่เขา
ก็เห็นเห็นนะเห็นเห็นผ่าน
เออ ที่เขาจับจับคู่แบบเราตามติดชีวิตกัน
ก็จริงๆถ้าคนแบบว่ามาถามเนี่ยผมก็ตอบตลอดว่าทิงมีนเอ้ยมีนทิง
ได้แล้วได้แล้ว
มีนทิงครับมีนทิงมีน
ได้แล้วได้แล้ว
มีนทิงมีนทิง
ไม่แต่พี่ทิง
มีนทิง
ขอทีมมีนให้หน่อยนิดนึง
แต่พี่ทิงเขาบอกว่าไม่ใช่แต่พี่ทิงเขาไม่ยอมนะ
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผมไม่ยอมผมไม่ยอม
เออ เออ
ของแม่ ของเวลาเออ
คำตอบแรก ชัดเจนเสมอ
คิดอะไรเพลินไปหน่อยครับผม
เออ
เออเหรอ
ครับผม
แล้วตอน
คิดยังไงบ้าง
ครับผม
เออ
ก็ก็ดี
สภาพอารมณ์
ก็ปกติก็ปกติปกติปกติ
วันนี้เขาก็ไปแข่งได้โดยที่แบบ
ปกติเลย ใช่ก็ปกติเลยครับปกติ
ตาม
ก็ก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
ไม่ยิน
โอ้ผมก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับผม
แล้วอย่างอย่างพี่ชายเราเขาแบบมีแบบมาปรึกษาหรืออะไร
ไม่ไม่มีปรึกษาครับผมก็แบบว่ารู้เรื่องกันก็โอเคครับ ก็เข้าใจกันง่ายๆครับผู้ชายผู้ชาย
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คุณก็เจอกันที่สนามบาส
ก็เจอเจอกันบ่อย
เออส่วนใหญ่เราคุยกันเรื่องอะไรเรื่องเล่นบาส
คุยเรื่องเรื่องบาสเรื่อง หนังเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องแบบสถานที่เล่นบาสออกกำลังกายส่วนมากครับผม
เขาจะคุยกับเราให้กำลังใจลูกทีมของเรา
กำลังใจก็ เอาจริงผมไม่เคยให้กำลังใจกันแล้วกันเลย พูดจริง ไม่คือเวลาเวลาจะพูดแล้วมันขนาดอวยพรวันเกิดเนี่ยยังไม่
ทำไมชอบ
แค่ happy birthday แค่เนี้ย ใช่เพราะมันเหมือนเวลาถ้าเราจะพูดความใจมัน ด้วยความที่สนิทกันนะครับเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเขินๆอะไรเงี้ย
อ๋อเราเขินหรือว่าเราเป็นประเภทแบบมองตาแล้วรู้ใจ
ใช่ใช่มันเขิน เออรู้ใจแค่นั้นเลยครับผม
แปลก
อ๋อมันเป็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้นนะอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวไปแล้วนะไปนะ
มันเป็น sense การเล่นบาส
เอ
อ๋อ
sense
อ
ก็คือแบบแมนแมนไม่ค่อยแบบจะแบบอะไรอย่างนี้กัน
ใช่
ไหลไปแล้ว เราอยาก support ไงเรา support ยังไง เออ
ก็
ถ้าเราไม่พูดอีก
ก็แท็กมือแล้วก็กอด
อ่า
พี่อยากเป็นกระทิงจังเลย เราเล่นหยอกหยอก
ครับผม
แปลว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือแบบ
แต่ว่าก็
ไม่ได้มีคำแบบ หวานหวานหรือแบบอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่โอ้โหไม่มีอะไรมีแค่แบบยังไงอ่ะก็แบบ
หวานปั่นหวาน
ปั่นๆกันมากกว่าครับส่วนมากไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีความหวานไม่มีความในใจไม่มีอะไรเลยครับ
มีรู้จักพี่มานาน
มียืมตังค์
อุ้ย
โอ้สิบ
สิบปี
สิบสี่
จริงเหรอสิบปี
ใช่สิบกว่าสิบกว่าใช่เพราะแบบอยู่อ่ามัธยมก็อยู่ด้วยกันมหาลัยสโมสรเลยช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทางเล่นบาร์
สิบปีที่สัมผัสเขามาเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็เป็นแบบว่า แบบว่าคือถ้าเขาให้คำปรึกษาเงี้ย ให้คำปรึกษาเขาให้คำปรึกษาดีครับผมให้คำปรึกษาดีก็ถือว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่าเออเราเคารพเขา
อ่า อ่า
อย่างที่ผ่านมาสิบปีเรากับเขาใครให้คำปรึกษากันและกันบ่อย
ก็น่าจะทั้งคู่ครับทั้งคู่ ทั้งคู่มากกว่า
แล้วเขาเป็นคนเวลาคุยปรึกษากันปรึกษาอะไร
ส่วนใหญ่
ก็น่าเป็นเรื่องคือจริงๆผมอะตอนที่เข้าวงการใหม่ผมจะปรึกษาเรื่องงาน
เออ
เพราะแบบผมก็ไม่เป็นอะไรผมยังใหม่อยู่ครับผมแล้วก็การ การเล่นการแสดงก็คุยกันถึงเรื่องตัวละครเนี่ยเวลาเขามีไอเดียใหม่เขามาแบบเออเนี่ยมันก่อนเล่นเป็นตัวนี้มาแล้วเขาแบบต้องคิดต้องนู่นก็มาแชร์กันมากกว่า
เรื่องความรู้สึกเวลาเขาเศร้าหรือเขาเป็นไรเขาปรึกษาเราไหม
ใช่เรื่องงาน ก็ ไม่นะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลยใช่ใช่ใช่
เขายืมตังค์มาลูก
อะไรนะ
ไม่เขาเขาไม่ได้ยืมตังค์ครับเขาแบบ
ไม่เหรอ
feel แบบพาไปละลายซับด้วยกัน
อ๋
เออ
ครับผม
อ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ซื้ออะไรกันเออ
รองเท้า
รองเท้า
รองเท้าบาส
รองเท้า
รองเท้าบาสครับ
กี่ล้านกี่แสนนะคะ
อ๋อไม่ถึงครับแต่พี่ทิงน่าจะถึงพี่ทิงซื้อบ่อยกว่า ใช่มินมินซื้อตามกระแส
เลิกไปเดียวกันนะ
พี่ทิงน่าจะสิบสามสิบสี่ผมสิบเอ็ดสิบสองครับ
อุ้ยเขารู้ใส่รองเท้ากัน
เออใส่รองเท้าบอกโคแล้ว
เออไปไปที่บอกใส่รองเท้าบอกโน
อ้าวเหรอฮะ
แล้วใครเท้าใหญ่กว่าเป็นโคบี้
งงอยู่นะเออ
เอาจริงเหรอ
แรงมาก น้องมินอย่าไปฟังเยอะลูก
โอเค โอเค
อ่ะ
อาสุดท้ายนี่ค่ะฝากเลยค่ะ
ก็ผมก็ฝากอ่าหนังเรื่อง
หนัง
The Tutor พี่วันมาสอนด้วยนะครับผมก็ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ ขอบคุณครับ
เย้
เออ
ขอบคุณครับ
เออ
ไม่
เออ
เรา
มีนฮิงมีนฮิง มีนฮิง
น้องน้องมีนเล่น